Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน กรณีรับบำนาญถ้าเสียชีวิตยังได้ค่าทำศพหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับถ้าได้รับบำนาญแล้วเนี่ยนะครับนั่นแสดงว่าไม่ได้ส่งประกันสังคมแล้วหรือไม่ได้เป็นผู้ประกันตนแล้วเดี๋ยวไปดูสิทธิ์กันต้องรู้กรณีเสียชีวิตทายาทได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะครับเอาสิทธิ์โดยรวมก่อนนะครับและเดี๋ยวเรามาแบ่งแยกกันสิทธิ์โดยรวมก็คือ1นะค่าทำศพ 50,000 บาทจ่ายให้แก่ผู้จัดการศพ 2 เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตจ่ายให้แก่บุคคลที่ผู้ประกันตนทำหนังสือระบุไว้หรือผู้มีสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย 3 เงินบำเหน็จชราภาพที่เป็นเงินก้อนนะจ่ายให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์หรือบุคคลอื่นที่เป็นผู้ประกันตนทำหนังสือไว้ให้นะครับได้รับร่วมกับทายาทผู้มีสิทธิ์คนอื่นๆก็คือได้รับในเท่าๆกันนะอย่างเช่นลูกมีลูก3คนก็หาร3นะครับได้รับทุกๆคนเท่าๆกันแต่มันก็มีเงื่อนไขการได้รับสิทธิผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 จะได้รับสิทธิ์เมื่อจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 1 เดือนภายในระยะเวลา 6 เดือนก่อนถึงแก่ความตายนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับสิทธิ์ในส่วนของค่าทำศพนะครับกับเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตเนี่ย2ข้อด้านบนนะครับพูดก่อน2ข้อด้านบนจะได้รับสิทธิ์ก็ต่อเมื่อนะครับยังเป็นผู้ประกันตนนะครับอยู่หรือออกจากผู้ประกันตนมาแต่ ในระยะเวลา 6 เดือนก่อนถึงแก่ความตายมีการนะครับส่งเงินสมทบนะมาไม่น้อยกว่า 1 เดือนถ้าเราได้รับบำนาญมานานแล้วเนี่ยคงไม่ได้อยู่เป็นผู้ประกันตนแล้วล่ะคือหลุดจากการเป็นผู้ประกันตนแล้วเพราะเงื่อนไขของการได้รับสิทธิ์บำนาญนะครับของผู้ประกันตนนะได้รับสิทธิ์บำนาญชราภาพเนี่ยอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ไม่เป็นผู้ประกันตนทั้งมาตรา 33 และมาตรา 39 แล้วก็ผู้ประกันตนจะต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 180 เดือนไม่ว่าระยะเวลา 180 เดือนจะติดต่อกันหรือไม่จะได้รับ สิทธิ์บำนาญนะครับ ในส่วนของสิทธิ์เมื่อผู้ประกันตนได้รับบำนาญแล้วเกิดเสียชีวิตนะครับทายาทผู้ประกันตนก็จะได้รับเงินบำเหน็จเป็นเงินก้อนนะครับในข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับได้รับข้อสุดท้ายนี้แน่นอน นะครับตามหนังสือไว้ซึ่งจะได้รับมีอยู่3กรณีนะครับกรณีที่1กรณี รับบำนาญชราภาพต่อมาเสียชีวิตภายใน60เดือนนับจากเดือนที่ได้รับบำนาญนะครับนะกรณีรับบำนาญชราภาพต่อมาเสียชีวิตภายใน60เดือนนับจากเดือนที่รับบำนาญ วิธีการจะได้รับคือจำนวนเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้าย ก่อนเสียชีวิตคูณจำนวนเดือนที่เหลือจนครบ60เดือน กรณีที่1นะกรณีที่2กรณีผู้ประกันตนกลับมาเป็นผู้ประกันตนและต่อมาเสียชีวิตได้รับบำนาญไม่เกิน60เดือน จำนวน เงินบำนาญนะครับชราภาพที่ได้รับก่อนกลับเป็นผู้ประกันตนคูณ จำนวนเดือนที่เหลือจนครบ60เดือนและกรณีที่3กรณีรับเงินชราภาพก่อนบังคับใช้กฎกระทรวงแต่ยังไม่ครบ60เดือนนะครับเดือนที่เหลือนะครับครบ60เดือนกรณีรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วเหลือน้อยกว่า10เดือน เท่ากับเงินบำนาญชราภาพที่ได้รับเดือนสุดท้ายก่อนเสียชีวิตคูณ10เท่านะครับก็จะได้เป็นบำนาญไปเพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายนะครับจากคำถามถ้าผู้ประกันตนนะครับถ้าผู้ประกันตน ได้รับบำนาญมานานแล้วเนี่ยก็คงไม่ได้อยู่ในมาตรา39มาตรา33แล้วคือไม่ได้รับ สิทธิ์ในความคุ้มครองนะครับของการได้ค่าทำศพแล้วนะครับเพราะนั้นค่าทำศพเนี่ยไม่ได้แน่นอนแล้วก็คงจะไม่ได้รับในเงินสงเคราะห์แต่จะได้รับเป็นบำเหน็จเงินก้อนนะครับของผู้ประกันตนแทนโดยยึดจากเงื่อนไข3กรณีนี้นะครับคือได้เป็นเงินก้อนแน่นอนล่ะ นะครับเป็นบำเหน็จเงินก้อนไป ยื่นเรื่องขอได้เลยนะครับเพราะหลักเกณฑ์ของการเกิดสิทธิ์การได้รับค่าทำศพนั้นนะครับมันต้องจ่ายเงินสมทบมาแล้ว1เดือนภายในระยะเวลา6เดือนก่อนถึงแก่ความตายก่อนถึงแก่ความตายย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคือถ้าถึงแก่ความตายแล้วเนี่ยแล้วคือไม่ได้ส่งประกันสังคมมานานแล้วอ่ะคือออกมาแล้วเราได้อายุเราได้เงินบำนาญมาแล้วไง นะครับแล้วก็พอได้เงินบำนาญมันเงื่อนไขเงินบำนาญเนี่ยมันต้องหลุดจากการเป็นผู้ประกันตนคือไม่ได้ส่งมาตรา39มาตรา33นะครับมันก็ทำให้ไอ้สิทธิประโยชน์ตัวค่าทำศพเนี่ยมันหลุดไปด้วยนั่นเองนะครับ นะครับเงินสงเคราะห์ก็เหมือนกันเงินสงเคราะห์มันก็จะมีเงื่อนไข ของมัน นะครับถ้าก่อนถึงแก่ความตายผู้ประกันตนได้ส่งเงินสมทบมาตั้งแต่36เดือนถือขึ้นไปแต่ไม่ถึง120เดือนให้จ่ายเงินสงเคราะห์เป็นจำนวนเท่ากับค่าจ้างเฉลี่ย2เดือนนะครับ ก็คือเงื่อนไขสงเคราะห์กับค่าทำศพจะเกิดขึ้นได้มันต้องผ่านข้อที่1ข้อที่2ก่อน นะครับข้อที่1ถ้าข้อที่1เนี่ยเราไม่ผ่านมันหลุดแล้วเนี่ย เราทำอะไรไม่ได้ละนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราได้เป็นบำเหน็จนะครับค่าทำศพคงไม่ได้ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า www นะครับ sso.go.th นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับ สามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ทำการคลิกขอ OTP นะครับ OTP จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก OTP นะครับ 6 หลักแล้วก็กดยืนยันนะครับ มันจะขึ้นคำว่ายืนยัน OTP สำเร็จ เมื่อยืนยัน OTP สำเร็จแล้วนะครับ ทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคม กรอก username นะครับ แล้วก็ password ได้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอเตือนภัยนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัย 1 นะครับ ดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่น Apple Store Google Store นะครับ Play Store นะ แล้วก็ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานแอปนั้นนะครับ แล้วก็ 3 นะทำรายการด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ส่งมือถือต่อให้คนอื่นทำรายการให้นะครับ ไม่ดัดแปลงปฏิบัติการนะครับ อย่างเช่น Jailbreak หรือ Root นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก SMS นะครับ หากสงสัยสอบถามไปยังหน่วยงานต้นทาง อย่างเช่นธนาคาร ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ อย่าตั้งรหัสที่เดาผ่านง่ายนะครับ และเปลี่ยนรหัสทุกๆ 3 เดือนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูแลคำแนะนำผู้สูงอายุด้วยนะครับระมัดระวังผู้สูงอายุเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับ แบบนี้ก็จะเป็นการนะครับใช้ Mobile Banking อย่างปลอดภัยแล้ว